ดีค่ะ พี่เพนจีไลวันเนอร์ค่ะ คือภาพยนตร์เรื่องเดทนี้เป็นลุ้นรักพ่อฟงก็บอกว่าจะขายให้เป็นภาพยนตร์ไทยด้วยนะคะ
โอเคครับก็ น้องนะฮะขอฝากละครเรื่อง หนึ่งในร้อยด้วยนะครับผมรับรองว่า
คือจะ ขายจากช่องสามเป็นคนสร้างค่ะเพราะว่าต้องการให้ณเดชน์ญาญ่ามารับบทพระเอกกับนางเอกอะค่ะ
ฟินจิกหมอนในทุกตอนนะฮะบอกเลยว่าชวนฝันมากๆนะฮะแล้วก็สนุกสนานทุกตอนอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วนะครับ
คือถามว่ายาย่าตอนอ้วนตอนตอนย่าตอนยาย่าตอนอ้วนไม่สวยเป็นยังไงคะ
มีทั้งเรื่องฐานะความรักนะฮะแล้วก็ เรื่องราวเฮฮามากมายให้ทุกคนได้ติดตามนะฮะคืนนี้นำเสนอเป็นอี
คือยาย่าพี่เพนจะให้ทางภาพยนตร์
พีแรกนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งฝากด้วยนะครับหนึ่งในร้อยครับผม
คือใส่ใส่พูดง่ายๆก็คือทีมงาน
ขอบคุณทั้งสี่ท่านมากๆเลยนะคะอย่างที่บอกกันไปนะคะฝากติดตามหนึ่งในร้อยทุกคืนวันพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งนะคะทางหน้าจอช่องสามกดสามสิบสาม
สร้างเป็นไอเนี่ยเพิ่มเพิ่มขนาดหน้าท้องอะค่ะเพราะยาย่าเนี่ยจะอยู่ในไซส์เอ็กซ์ แอล อะค่ะ
ดูมือถือเปิดแอป
ได้แล้วก่อนที่พระเอกอะจะมาจับเข้าคลินิกทำสวยอะ
ด้วยค่ะช่วงนี้พักก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตาม
ก็อยากให้น้องณเดชน์คุกามิยะ แล้วก็น้องยาย่าอุรัสยาเป็น
สัมภาษณ์ เหล่านักแสดงนะคะจากภาพยนตร์ธี่หยดค่ะ
พระเอกกับนางเอกหนังของพี่เพนภายในปีเนี้ยค่ะ คือจริงๆขายที่ไต้หวันที่ให้พี่วิกเอฟโฟเป็นพระเอก เพราะว่าเป็นญาติพี่น้องกันเป็นคนที่พี่เพนรัก
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน
แล้วก็มาขายกันณเดชน์ยาย่าพี่ก็รักณเดชน์กับยาย่านะคะ ในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งคนรู้จัก
เดแฮร์แชมพู
แล้วคนเคยร่วมงานในวงการบันเทิงอะค่ะ ก็รู้สึกอยากให้ณเดชน์ยาย่ามาเป็นพระเอกกับนางเอกหนังของพี่เพนเหมือนที่มาเป็นพระเอกที่มาเป็นพระเอกคู่รักที่นางเอกเนี่ยบ้าเจอรี่โฟแล้วก็ไปพบรักกับ
กันยายนแล้วพร้อมสนุกกันยัง มหกรรมเสน่ห์ไทยห้าภูมิภาค festival แห่งปีแสงสีเสียงจัดเต็ม สนุกกับฟรีคอนเสิร์ตหลากสไตล์ที่มันก็เก็บทรงไม่อยู่
พี่เพื่อนพี่รุ่นพี่ที่โรงเรียน ที่ใบหน้าเหมือนเจอรี่เอฟโฟอะค่ะใช่เป็นความรักระหว่าง
พร้อมมุมอาร์ตสวยเป๊ะ
นางเอกเนี่ย นางเอกเนี่ยบ้าเจอรี่เอฟโฟเป็นแฟนคลับ
create คอนเทนต์สุดปัง
แล้วก็ไปเจอพบรักกับพี่รุ่นพี่ที่โรงเรียนหน้าเหมือนเจอรี่เอฟโฟ
และเมนูเด็ดต้องลองอีกมากมาย ปักหมุดห้าภาคทั่วไทยนครศรีธรรมราชเชียงใหม่ชลบุรีกาญจนบุรีขอนแก่นงานนี้ชมฟรีทุกโชว์จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็ได้มา ปิ๊งรักแล้วก็ spark กันแล้วคบกันเป็นแฟนนะคะ แล้วก็ในในที่สุดก็ได้คู่กันนะคะ แต่เรื่องราวนั้นลืมนะคะค่ะ
คิดว่าแข็งแรงแล้วใช่ไหมแล้วเหงือกและฟันคุณล่ะแข็งแรงหรือเปล่าใหม่ Colgate Total Plaque Relief ช่วยลดคราบพลัคได้ดีกว่าถึงสามเท่าเพื่อให้เหงือกและฟันดูแข็งแรงยิ่งขึ้นราคาพิเศษเพียงเก้าสิบเก้าบาท
เพราะว่ามันหนังตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ห้าแปดอะ ค่ะ เพนจำไม่ได้แล้วเพนลืมไปแล้ว หนังก็ปีห้า อุ้ยเพนตอนห้าเก้า
ถึง ยี่สิบสามตุลาคมนี้
ปีห้าแปดห้าเก้าอ่ะเพนลืมแล้วห้าแปดห้าเก้าพอสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดห้าเก้าอ่ะเพนลืมไปแล้ว
งานแฟร์เพื่อคนรักบ้าน Home and Furniture Fair ครบเรื่องบ้าน
เพราะว่าเพนเนี่ยเริ่มแต่งภาพยนตร์ได้ตั้งแต่ปีสองพันสิบหกนะคะ
ครบเรื่องเฟอร์นิเจอร์ ที่สุดราคา ครบคุ้มทั้งงาน
สองพันสิบหกหรือปีพศนี่ก็ปีอะไรวะ
สิบสี่ถึงยี่สิบสองกันยายนนี้ที่ไบเทคบางนา
เออ ปีพศ
ร้อนยิ่งคัน
นี่ก็
คันตลอดเว
เอ่ม
รังแคตลอดวัน
ปีพศนี่ก็สองพัน
ต้อง Head and Shoulders Cool Menthol
สองพัน
ช่วยขจัดรังแคแบบสุดคูล
โอ้ยเพนลืมมาเพนจำไม่ได้
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกเย็นตลอดวัน Head and Shoulders
เพนเพนตั้งแต่งภาพยนตร์ได้ตั้งปีสองพันสิบหกแต่ไม่รู้พ ศอะไรเพนลืมแล้วเพนจำไม่ได้ สมองเพน error เพนลืมไปแล้ว ก็อยากให้เป็นคนไทยคนไทยดูด้วยอะค่ะ
หืมวังวนของคนเป็นสิว
คือปกติละครเรื่องนี้อยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจของสาวไทย
นี่เลยวีซีวีซีสู้สิวในสอง step มีเซรั่มช่วยลดสาเหตุของการเกิดสิวเกิดซ้ำ
นะคะสาวไทยที่หลายๆคนอยากมีฝัน
whitening cream ช่วยลดเลือนรอยสิวและจุดด่างดำผิวแลดูกระจ่างใสหกสิบเก้าบาทที่เซเว่นอีเลฟเว่น
อยากมีฝันแล้วก็ได้ดีก็เพราะว่าเพื่อนรัก ใช่ว่าอันนี้เพื่อนรักนะคะ เพื่อนรักก็กลายเป็นฮีโร่เพื่อนรักเนี่ยคอยช่วยเหลือนะคะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์แลคตาซอยสูตรไม่เติมน้ำตาลทราย
คืออยากให้เป็นภาพยนตร์ในแนวบวกมากกว่า
ประโยชน์เต็มๆจากถั่วเหลืองแท้
อาจจะเป็นละครชีวิตจริงของหลายๆคนในแง่แง่บวกอะ
ชีวิตดีดีพบกับการกลับมาอีกครั้งของอาจารย์วินอัศวินออนไลน์
ช่วงนี้พี่เพนมองโลกในแง่บวกเยอะ ใช่ว่าจะมองโลกในแง่ร้าย เพราะโลกของพี่เพนเจอแต่โลกในแง่บวก
มันคือ
ใช่ว่าจะเจอแต่เรื่องร้ายๆชีวิตพี่เพนเจอแต่โลกแง่บวกนะต่อให้คนเขามาด่ามาว่าพี่เพนจริงๆอ่ะเขาก็ไม่เอ่ยชื่อ
อุบไว้ก่อนครับเรากำลังจะลบปมที่เราเคยมีในอดีต ชีวิตดีๆของผมผมมองว่า มีสติ อยู่กับปัจจุบัน
คืออย่างวิพากษ์วิจารณ์ด่าพี่เพนในละครอ่ะเขาก็แค่เขียนไปแล้วพี่เพนไม่ได้ไปอ่าน
ทำกับปัจจุบันให้ดีที่สุด และเราก็จะมีความสุข นี่คือชีวิตดีๆแล้วครับ
แต่คนมาด่ามาว่าหรือมาทำร้ายเพนเขาไม่ได้ทำร้ายเขาไม่ได้เอ่ยชื่อเพนก็บอกแล้วให้ผู้หญิงหรือสาวประเภทสองเอาคนที่รักและชื่นชอบเพนอะแปลงร่างเป็นเป็นเพน
In the Balloon with นพพรชลิ Amazing Thailand Tour ยี่สิบแปดกันยายนนี้ที่เชียงใหม่แมริออทโฮเทลบัตรราคาสามพันห้าร้อยบาทพร้อม Exclusive After Party สามหาดสองพันห้าร้อยสองหาดและหนึ่งพันห้าร้อยบาทจองบัตรทางแอปพลิเคชัน
ไปกินข้าวกับผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขารัก
The Concert
เพนก็หวังดีกับเขามันได้เงินจริงนะใช่ว่าจะไม่ได้เงิน
ที่แมคโครคุณจะเจอกับสินค้าสุดว้าวทั้งแพ็ครวมแพ็คใหญ่ไซส์ extra ในราคาสุดคุ้ม
ให้เป็นร่างเป็นเพนในเจ็ดวันไปกินข้าวกับผู้ชายที่เขารักเพนให้ไปขอเจอรี่กับลีมินโฮ
เจอกับสินค้าสุดพิเศษอัปเดตทุกเดือนรีบจัดก่อนหมด Extra Fines เจอแล้วต้องจัดที่แมคโคร
มาขอเพนนะเพนทำให้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจอรี่กับมินโฮอนุญาตหรือเปล่า นะคะ เพนก็หวังดีอ่ะเขาใช่ว่าไม่หวังดีเขาเพนมีวิธีหาเงินสิบล้านยี่สิบล้านไงเพนจะให้เจอรี่กับลีมินโฮให้ผู้จัดการเขาส่งตัวเขาไป
เป็นดาวที่โดดเด่น ผสานสู่ความสำเร็จในทุกจังหวะชีวิต
เพราะเพนรู้ว่าน้ำยาแปลงร่างมันมีจริงนะเหมือนในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ
ด้วย Stargazer X Hyundai Stargazer X
ใช่ โลกของเวทมนต์อ่ะสวัสดีค่ะเพนหวังดีกับผู้หญิงหลายๆคนนะที่อยากจะไปดูหนังเรื่องนี้นะคะอาจจะนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ในปีหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ปัญหาจุบจิบในช่องปากจัดการก่อนบานปลาย ด้วยคอลเกตเกลือ